มาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วครับ ก็วันนี้มา ตรวจเช็คซ่อมนะครับไซเรนนะหรือตัวสัญญาณกันขโมยนะของรถนะครับ อันนี้เป็นงานด่วนนะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ ต้องเปิดไฟซ่อมกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นของ เพื่อนบ้านนะครับ บ้านเป็นทาวน์เฮาส์ครับจอดรถ หน้าบ้านนะครับ ผมลืมลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่ามัน ไม่ติดนะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กเป็นไฟสิบสองโวลต์ลงมานะครับ ที่ผมลอง ลองไฟของหม้อแปลงก่อนนะครับ ว่าหม้อแปลงผมมันใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ครับ หม้อแปลงออก สิบสองโวลต์นะครับมีไฟ ก็จะลองกับ ไซเรนเลยครับ นี่ครับ ไม่ติดนะครับไม่ดังอะไรเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ สาเหตุครับ เลยต้องมานั่งซ่อมให้เขาเนี่ยครับ เพราะแก กลัวคนมาขโมยรถครับมันไม่มีเสียงเวลาเรานอนดึกๆดื่นๆนะเพื่อนนะ นี่ฮะ ปกติตัวนี้จะเสียงดังมากครับ โอ้โหนะครับเพื่อนๆดูสภาพก่อนครับ โอ้ดูบอร์ดนะครับ เอาละ เนี่ยบอร์ดแบบนี้แล้วมันจะ ดังได้ยังไงล่ะครับ โอ้โหนะเนี่ยนะ มันเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เวลาล้างรถแล้วก็น้ำคงจะเข้านะครับ แกคงล้างห้องเครื่องนะเนี่ยล้างห้องเครื่องแล้วน้ำเข้าเนี่ย เนี่ยการช็อตช็อตหมดเลยครับเนี่ย โอ้เดี๋ยวผมวัด วัดค่า R เบื้องต้นกันนะครับ ไม่ได้คงต้อง ต้องเปลี่ยนบอร์ดนะเพื่อนนะ เนี่ยไม่ขึ้นสัก ไม่ขึ้นสักอันเลยเพื่อนนะ ใช้ได้แล้วครับตัวหนึ่ง ตัวนี้เสียครับเนี่ย ชุด R เสียครับ สองตัวครับ เนี่ยผมปรับไปที่ สอง เค โอห์มนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ เราเรียกว่าเป็นที่ ตัว ลำโพงนี้นะครับ ต้องวัดขดลวดก่อนครับว่ามันทำงานหรือเปล่านะ อ่ะ ขดลวดตัวนี้ไม่ขาดนะครับ น่าจะเป็นที่ชุด ตัวนี้นะครับ ที่แน่ตัวนี้ครับ เนี่ย อาร์ สองตัวนี้เสียไปแล้วครับ โอ้นี่ขามันหลุดเลยนะเพื่อนนะเนี่ยครับ มีนาวัดไม่ได้นะ ขึ้นสนิมขาหลุดเลยครับ อ่า หลุดทั้งสองตัวมาอ่า เสียสองตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ใช้ได้นะครับ สองตัวนี้ใช้ได้ ก็มาวัดสองตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ใช้ได้นะครับ อืม ค่า C ล่ะ C นี่ผมไม่มี โอ้งานด่วนผมต้อง ต้องเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวนะเพื่อนนะ จริงๆมันซ่อมได้แล้วครับ นี่มันต้องมันเยอะเกินไปนะครับ บอร์ดมันช้ำเกินไปนะ นี่นะครับ ต้องมา ดี ไอ วาย หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะครับ สนิมขึ้นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ ก็ เหมือนเดิมครับ ผมก็จะ ใช้น้ำยากำจัดสนิมนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับที่ สั่งซื้อไปนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะ ไม่งั้นมันไม่ออกครับเพื่อนๆ เนี่ยบอร์ดขึ้นสนิม เนี่ย ลองเปลี่ยน อาร์ สองตัวนะครับ เริ่มขาวหมดแล้วนะครับเพื่อนนะ แช่ไว้แป๊บหนึ่งครับ งั้นวัดอะไรไม่ได้นะเพื่อนนะ เพราะว่ามันขึ้นสนิมหมดเลยนะครับ นี่ครับ รอให้เขาทำปฏิกิริยาแป๊บหนึ่งครับ เอาครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้บอร์ดของผมก็เริ่ม สะอาดนะฮะ ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ จะมาไล่เปลี่ยน อาร์ ดูก่อนนะครับ ส่วนของลำโพงรถ โอเค ไม่เป็นไร นี่ฮะ ชุด อาร์ เสียสองตัวนะเพื่อนนะ ตรงนี้นะครับ นะ ผมไล่ค่าก่อนนะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับก็ ตรวจสอบชุดค่า R นะครับ ก็ตัวนี้เป็น หนึ่ง เค โอห์มนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น สองจุดสอง นะครับ เค โอห์มนะครับ โอเค เดี๋ยวไปหาก่อนครับ อันนี้ก็เพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ถอด ค่า R จากอะไหล่เก่าๆของผมนะครับ นี่ครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ใส่เข้าไปเนี่ยสองตัวนี้นะครับ แทนสองตัวนี้นะครับ การใส่เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปก่อนดีกว่าครับ เพราะว่า ตอนนี้เจ้าของเขามานั่งรอแล้วครับ อาจจะ ช้านะครับ ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกอย่างวัดปกติทุกอย่างผ่านแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพื่อนนะ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองไฟนิดนึงนะครับ อ๋อสำหรับโปรแกรม อ่านค่า R นะครับ ผมก็เคยลงไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็กลับเข้าไปย้อนไปดูได้นะเพื่อนวิธีเปรียบเทียบค่า R ว่าสีอะไรแทน ค่าเท่าไหร่นะครับ ผมลงเป็นโปรแกรมไว้ให้นะครับ อันไหนบวกไหนลบอ่ะอันนี้สีแดงบวกนะครับ เนี่ยผมอาจจะเร็วนิดนึงนะครับ อันนี้ผมจะแค่แตะๆนะครับเพราะว่าอาจจะเสียงดังมาเดี๋ยวรบกวนคนอื่นเขานะครับ เห็นไหมครับ ได้ยินไหมครับ ผมปิดตัวนี้เลยครับ ผ่านแล้วครับ น่าจะเป็นที่ เวลาเราล้างห้องเครื่องอะไรเงี้ยเพื่อนๆนะก็ฉีดฉีดน้ำเข้าไปแล้วก็น้ำก็เข้าไปในบอร์ดนะครับ พอเข้าไปในบอร์ดมันก็เกิดการช็อตนะครับหรือไม่ก็มันขึ้นสนิมยังไม่ช็อตขึ้นสนิม บอร์ดขึ้นสนิมหมดเลยนะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ ตอนนี้ผมก็ ประกอบเสร็จทุกอย่างแล้วนะเพื่อนนะ แม่สายนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะเมื่อกี้ประกอบเสร็จแล้วสายตัวนี้ขาดเองครับ สองรอบนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ยิ่งรีบยิ่งยิ่งโอ้โห ยิ่งช้านะครับ ไม่รู้เพื่อนๆเคยเป็นหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเทส ก่อนที่เขาจะ ส่งมอบนะครับ ก่อนจะส่งมอบลูกค้านะลูกค้ามานั่งรอนะครับ ก็ไปต่อแค่บวกลบอย่างเงี้ยนะครับ ผ่านกล่อง ตัวกันขโมยนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ นั่งอยู่คงจะได้ยินนะครับ <laughs> โอเค ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ เอฟ ซี และเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ การซ่อมนะครับ สัญญาณกันขโมยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ลองตามตามดูครับ ชอบกดถูกใจกด ซับสไครบ์ กดติดตามช่องครับ ขอบคุณครับ